สวัสดีครับผมเอวาโปนทุกคนทุกท่านครับวันนี้มาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมสระไปเดินเช่นเคยนะครับวันนี้มาดูนวัตกรรมนะครับผมเป็นนวัตกรรมที่ เวลาเราทอผ้าไหมแต่ก่อนจะมีการกวักหรือวิลแบบเนี้ย เวลาเขาจะมีใยเขาจะม้วนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้เลยนะครับผมเดี๋ยวนี้มาใช้แบบนี้แล้ว นะครับ
เครื่องพัดลม
เอาพัดลมนะครับที่พังแล้วคอหักนะครับก็มาประยุกต์ใช้ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าเขาทำกันแบบไหนนะครับผมแล้วก็ นี่มันก็จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สอง นะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผมนี่นวัตกรรมของแท้ครับ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเนื้อหมูมือเลยบัดนี่วิธีการตอนการดะเลยนี่
ขาย
นี่ นี่แกทำออกมามาใช้หรือมามวนเนี่ย
กดใจ
อ๋อ
ดีใจ
อันนี้แสดงมาหรือโสดหรือ
โคตรโคตร
โส โสด
ไหม
ไม่ใช่เลย
ไหมเท
นี่นะ อ๋อนะเออเนาะมีนะเขาจะเป็นนิ่มจังพงนู้นเนาะ ไอ้ติงแน่หรือเธอไหนนี่
ซื้อ
อ๋อ
ซื้อเข้ามา
อันนี้มีประมาณใจใบ
ใบ
โอ้โหนี่ครับผม ขอจะขยี้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะพามาดูนวัตกรรมครับดีกว่าเราใช้เวลาในการปั่นนะครับก็จะใช้เวลานานนะครับอันนี้ก็ประหยัดเวลาขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันครับนี่ นี่ เสียบอันนี้เลยครับ นี่เทกลาง อันนี้แกรูมุก
อืมกัดสนองจริง
อ๋อ ในหมูเว้ยอ๋อเนี่ยหมู นะ อ๋อนี่ครับได้ ได้เส้นกี่เฮาเสียซาซิมเฮาไอ้
เส้นไหม
เส้นไหมเส้นแรกนะครับที่เราจะมาใส่นี่ นี่ครับโอ้โห <laughs> จะมาม้วนนี่ร้อยเปียมันนะ ใช้เวลานานไหมนี่กว่าจะเสร็จหนึ่งอัน
เออถ้าถ้าเวียมันบัดมุกนะเวียก็
อ๋อ
ลืมเกลื่อนเลย
นี่ครับผม
แล้วก็มันละออเยอะกันบะจับกวาน
โอ้โห โอ้นี่ไม่ต้องจับก็ได้นะครับถ้าเราทำได้ได้สวยแล้วครับเราแค่ที่จับนี่ก็คือ
จับแน่น
ไล่ จับให้แน่นแล้วให้มันโอ้
วันก็วีเวียเรียอยู่เวอร์
อืม อันนี้ที่เราแกว่งไปแกว่งมาให้เสมอกันนะครับนี่ เออ
มันคือไอ้ไอ้ไทย
<laughs> เมนไหน <laughs> เออ
เมียน เมียนพัดลมก็เวียวจงบันลื่นก็ดักเบอร์ลื่น
อ๋อ
มันจึงคือตามยืน เราแต่ชอบ
แต่ไปในกันลื่นเฮ้ยนี่ประหยัดวิเลียตลัง
วิเจียงเอ็มกวีน้องไดเวียเจียง
หน่วย โอ้ นี่ครับผมถ้าทำแบบนี้ก็จะประหยัดเวลาไปเยอะเลยครับต่อเนื่องเลยถ้าเราหาหาหน้าแล้วมันไม่ขาดนะครับแต่ดูไปแล้วทำไปแล้วก็คงจะไม่ขาดนะครับผมอันนี้นวัตกรรมในการ อ่า ภาษาเขมรเขาแต่วิลวิลอักวิลวิลไม้เนาะอันนี้ก็ไม่ต้องเลยนะฮะก็จะใช้มอเตอร์ เทขลัง สุดยอด อืม อ๋อนี่ครับมีคลิปล็อก วิธีทำง่ายๆครับนี่
งัดทียึด
อ่า นี่ครับ <laughs> มะม่วงนี่เปื้อนใหญ่
ท่านพี่จับ วีตัวไป
ๆอ๋อ
ทางทางไปนี่ ไม่ต้องตกข้างลายเด้อไม่ต้อง
เฮ้ยเครื่องดนตรีมาเฮ้ย
นี่ครับ ผู้ชายก็ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้ครับผมโอ้ แน่นอนเลยตีน้อยนี่ นี่ครับ โอเคครับแมวโอนวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
โอเคไหนมานะ
ว่ารุมโอเคนะ <laughs> ตอนนี้ก็นี่ครับผมนวัตกรรมนะครับในการประหยัดเวลาไปอีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่า ใช้เวลาแป๊บเดียวเสร็จนะครับเรามานั่งกวายกวายกวายก็ปวดมือปวดแขนปวดขานะครับตอนนี้ก็ แป๊บเดียวแบบนี้นะครับใครอยากจะลองเอาไปทำก็ทำได้เลยนะครับตามที่ให้ดูเมื่อกี้ใช้หุ่นพัดลมที่เก่าๆที่มันพังแล้วนะฮะเอามาประยุกต์ใช้แบบนี้ได้นะครับโอเควันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับบ๊ายบาย เนี่ยเท่ขลังวะ สุดยอดอีหลีครับ